ขณะนี้เราก็เดินเล่นอยู่ที่หมู่บ้าน Ouchijuku นะครับ ก็ตอนนี้ร้านส่วนใหญ่เปิดประมาณ สิบโมงตรง แต่ว่าตอนนี้เรามาถึงก่อนเวลาก็เดินเล่นไปก่อน แล้วก็จะมีบางร้านที่ทยอยเปิดแล้ว เราก็เข้าไปอุดหนุนมาแล้วครับ โออิชิไหมโออิชิเดสกะ
おいしいですか？
ไม่ใช่
เอ้ย
โออิชิเดสกะ
โอชีเด็ด
เราจะเราถามเธอต้องบอกว่าโออิชิเดส
おいしい。
โทเทโมโออิชิเดส
とてもおいしいです。
เหมือนโทเทโม
มันหนาวมากถึงแม้ว่าหิมะจะละลายแล้วนะคะ แต่ว่าความสวยมันก็ได้อีก feel นึงแล้วก็เย็นมากมือแข็งแบบไม่ไหวแล้วค่ะ
ในขณะที่ข้าพเจ้านั้นมืออุ่นมากตอนนี้ไม่เชื่อมาจับได้ ไม่ได้มีความรู้สึกเย็นใดๆลองจับ
โอ้เฮ้ยพี่แอฟอุ่นมาก
มืออุ่นมาก ใช่ เราทดลองซื้อไดฟุกุไส้อาซึกิถั่วแดง ลองกินดู ก็อันนี้น่าจะเป็นโมจิของจริงที่ไทยที่เรามีที่นครสวรรค์นั้น น่าจะเรียกว่าขนมเปี๊ยะมั้งครับ ไม่
โอ
กินกับไดฟุกุ
อืม
อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแป้งกรอบมากครับ อ่า
โอ้ อุ้ยอลังการ
โอ้
ไอ้
อ่าได้มาแล้วนะครับ โซบะต้นหอมเนกิโซบะ ซึ่งเอ่อก็จะเป็นโซบะเย็นอีกเมนูหนึ่ง ซึ่งก็ที่ร้านก็บอกว่าเมนูนี้เป็นที่นิยมมาก ส่วนโซบะร้อนของที่ร้านจะมีอยู่เมนูเดียว ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ามันจะอร่อยไหม โดยที่ความพิเศษของโซบะต้นหอมเนี่ย เราต้องใช้ต้นหอมเนี่ยกิน ซึ่งก็อาจจะแอบลำบากนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะอร่อยไหม แต่ว่ามันจะกินยังไงอ่ะ จะกินลำบากไหม
ไม่หรอกไม่คนอื่นก็ต้อง
อืม
อร่อยมาก
อร่อย
กินต้นหอมไปด้วย
อืม
ต้องกลับเป็นแบบนี้ด้วย
น้ำซุปไม่เค็มเหมือนที่ที่ไทยอ่ะ
ใช่
น้ำซุปมันกลมกล่อมมากเลยอะ
ใช่ นะ
อันนี้อะไร
แล้วก็
อันนี้โซบะร้อนค่ะ ซึ่งเป็นเมนูเดียวซึ่งมีเมนูเดียวของเป็นเมนูเดียวของทางร้านที่เป็นแบบเป็นเมนูร้อน ซึ่งน้ำซุปมันจะแบบหวานหวานไม่เค็ม แล้วแบบรสชาติดี มีต้นหอมซอยแบบเนี้ยค่ะเยอะมาก แล้วก็เหมือนแบบมีปลาแห้งมีอะไรเงี้ยซึ่งอร่อยมากคลายหนาวได้ดีเลยค่ะ
ตอนนี้
เป็นไงบ้างคะ
มาแช่ออนเซ็นอยู่ครับ ดีมาก
ทำไมสีอ่ะ
ดีมาก
ทำไมสี
มันร้อน กัดฟันไว้
ไม่ได้หนาวนะร้อน อลังการมาก